เทคนิคในการขจัดมือที่ 3 ตอนนี้คุณมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับและคุณมีใบ cert ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดมหาวิทยาลัยที่ติดอันดับหนึ่งของโลกครับ mission ครูครับให้ทุกคู่สมหวังในความรักวันนี้นะครับคุณจะเล่นกับมือที่ 3 ข้อแรกครับคุณต้องห้ามยุ่งกับมือที่ 3 เพราะวันนี้ถ้าเกิดคุณไปยุ่งกับมือที่ 3 มันเป็นสัญญาณบอกอะไรป่ะครับมันเป็นสัญญาณบอกว่าคุณกำลังไม่มั่นใจในตัวเองบางสิ่งบางอย่าง คุณไม่แน่ใจว่าสินค้าของตัวเองดีพอ เพราะถ้าเกิดคุณเป็นอิงฟ้า คุณเป็นยาย่าคุณจะไม่สนใจครับ คุณเป็นอ้ำคุณจะไม่สนใจนะครับกับมือที่ 3 เพราะคุณคิดว่าคุณดีพอคุณเจ๋งพอนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณจะต้องไปเล่นกับมือที่3เนี่ยต้องไปจับมันเนี่ยไปจ้าเอ๋อะไรเงี้ยนะครับไปวินมือที่3เนี่ยแสดงว่าตัวคุณบกพร่องครับ ดังนั้นครับวันนี้ถ้าลูกค้าเริ่มไม่กินอาหารร้านคุณแล้ว แสดงว่าอาหารร้านคุณเริ่มมีปัญหานะครับ อย่าไปด่าร้านใหม่ที่เขาไปกิน เพราะร้านใหม่อาจจะทำอาหารอร่อยกว่าร้านคุณก็ได้ คุณก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยคุณต้องไปด่าบังคับลูกค้าให้กลับมาไม่มีใครอยากกลับครับ แต่ลูกค้าจะกลับมาเพราะอาหารคุณมันเลิศเลอที่สุด ไปกินร้านไหนก็ไม่อร่อยเท่าคุณ วันนี้คุณเป็นแบบนั้นหรือเปล่าดังนั้น อย่าไปยุ่งมือที่ 3 เอากระจกส่องตัวเอง ว่ามีข้อบกพร่องอะไรบ้าง ถ้าคุณมีความคิดแบบนี้แสดงว่าคุณมีข้อบกพร่องแน่นอนครับ หาข้อบกพร่องออกมาแล้วแก้ไขมัน ข้อที่2ครับคุณต้องจี้ให้มือที่ 3 มันเกิดความกลัวนะครับ ไม่ใช่คุณกลัวนะครับ กลัวว่าเดี๋ยวแฟนจะไปมีมือที่3นู่นนั่นนะครับ จะไปติดมือที่3ไม่กลับ คุณต้องทำให้มันกลัวคุณเข้าใจไหมเนี่ยนะครับ คุณต้องเล่นย้อนศรนะครับ เพราะวันนี้มันจะทำให้คุณกลัวครับ แต่คุณต้องทำให้เขากลัว โดยการที่ 1 คุณต้องจี้ให้มือที่ 3 ระวังนะครับ ระวังหมายถึงนะครับ อันเนี้ยวันเนี้ยคุณพัฒนาตัวเองจากข้อที่ 1 แล้วถูกไหมนะครับ แล้วคุณก็โอเค มีการถ่ายรูปครอบครัว ถ่ายรูปกับคู่กับแฟนพ่อแม่ลูกอย่างเงี้ยครับ เพราะคุณพัฒนาตัวเองดีขึ้นและทำดีกับแฟนมากขึ้น คุณสามารถถ่ายรูปครอบครัวได้ครับพ่อแม่ลูกลงในโพสต์ แต่ถ้าเกิดคุณไปจ้าเอ๋มือที่ 3 ตั้งแต่อันแรก ถ้าเกิดคุณถ่ายเขาไม่ยอมให้ถ่ายเขาไม่ยอมให้ลงด้วยนะแฟนคุณนะครับ ดังนั้นอย่าเดินเกมแบบคนไม่ฉลาดต้อง คนฉลาดเท่านั้นถึงจะชนะ คนมีความรู้เท่านั้นถึงจะชนะครับ ดังนั้นทำแบบนี้มือที่ 3 จะเริ่มระวังอ้าวทำไมยังถ่ายรูปมีความสุขกันอยู่ เขาเริ่มกลัว ข้อที่ 2 ครับ จี้ให้มือที่ 3 ระแวงนะครับ ให้มือที่ 3 กลัวจนระแวง โดยการที่คุณพัฒนาตัวเองในข้อ 1 ให้ดีขึ้นไปอีก และคุณทำดีกับแฟนมากขึ้นไปอีก และมือที่ 3 จะเริ่มระแวงเพราะอะไรทำไมไม่ทะเลาะกันสักทีไหนบอกว่าทะเลาะกันตลอดเวลาไหนบอกว่าอยู่แล้วมีความสุขทำไมอยู่แล้วยิ้มแป้น เพราะตอนนี้คุณดีขึ้นทุกอย่างและเอาใจขึ้นทุกอย่างครับมือที่ 3 จะเริ่มระแวงแฟนคุณแล้วว่าเขาโดนหลอกหรือเปล่า เขาจะเริ่มระแวงสงสัยเริ่มจะมีการงอนกันแล้วนะครับใน stage นี้นะครับข้อที่3ครับคุณต้องจี้ให้มือที่ 3 ระเบิดนะครับโดยการที่คุณทำดีกว่าแฟนคุณให้มากขึ้นไปอีกพัฒนาตัวเองให้ขึ้นไปอีก 20 เท่านะครับและทุกเทศกาลพาแฟนคุณไปบ้านครอบครัวแฟนคุณ ซื้อเสื้อครอบครัวใส่พ่อแม่ลูกปู่ย่านะครับแล้วก็ถ่ายรูปครอบครัวลงในทุกเทศกาลนะครับไปบ้านแฟนคุณครับแล้วก็ถ่ายรูปแบบว่ามีความสุขกันในครอบครัวปู่ย่าตายายนะครับเพราะมือที่ 3 จะรู้สึกตัวเองเป็นคนนอก มือที่ 3 จะรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนเกิน มือที่ 3 รู้อ้าวทำไมทุกเทศกาลกูต้องอยู่คนเดียววะ แล้วนี่เขาไปมีความสุขกันทุกเทศกาลเลยถ่ายรูปมาโชว์กันแบบฉ่ำเขาจะรู้สึกอยากจะระเบิดแล้วคราวนี้เขาจะกดดันแฟนคุณแล้วเมื่อไหร่จะเลิกเมื่อไหร่จะเลิกนะครับจะเริ่มมีการงอนเริ่มทะเลาะเริ่มทวงถามเริ่มกดดันเริ่มที่จะจี้นะครับแฟนคุณให้เลิกแต่จากที่คุณทำมาจาก2 stage เนี่ยคุณมีแต่ดีขึ้นดีขึ้น แฟนคุณตอนนี้รู้สึกว่ามือที่3เป็นความทุกข์แล้วแล้วคุณกลายเป็นความสุขแล้วจากตอนแรกที่เขากระโดดไปหามือที่3เพราะเขาคิดว่าคุณคือความทุกข์มือที่3คือความสุขเขาก็เลยกระโดดไปแต่ตอนนี้มือที่3กลายเป็นตัวทุกข์แล้วเขาจะกระโดดไปไหนเขากระโดดกลับหาคุณครับดังนั้นนะครับเกมขจัดมือที่3คุณต้องใช้สมองมนุษย์อย่าใช้สมองสัตว์ในการดำเนินชีวิตสมองสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับอารมณ์สมองสัตว์เลื้อยคลานสัญชาตญาณนะครับแบบนี้ไม่มีทาง work นะครับ ดังนั้นนะครับคุณต้องชนะด้วยความรู้นะสำหรับใครที่อยากจะขจัดมือที่3ให้สิ้นซากครูแนะนำไปทบทวนในคอร์สยาพิษขจัดมือที่3ครับคอร์สนี้จะทำให้มือที่3นะครับจิตตกอาจจะต้องไปหาจิตแพทย์นะครับใครอยากกำจัดให้สิ้นซากไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับตอนนี้ครูมีของขวัญปีใหม่มาแจกนักเรียนล่วงหน้านะครับคือครูมีทำกลุ่มคอร์สฟรีวิชามารให้คนคลั่งรักเราใครสนใจ อยากเข้ากลุ่มเรียนนี้ฟรีนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์และพิมพ์เลข3ตัวเดียวครับและใครมีปัญหาเรื่องความรักสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ